ง
ชีวิตหลังแต่งงาน โอ้ยนะคะ ต้องหนีไปนอนกับแม่ค่ะ
เพราะว่า
นะคะ เพราะว่า
เจ้าหลวง
โอ้ยรับไม่ได้กับอารมณ์ของเจ้าหลวงค่ะ
ทำงานหนัก เพราะว่าคืนโดน บิใช่เออ
เออ โอ้ย โดนเหยียบอะไร
สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ ไลฟ์สดนี้นะคะผู้ชมทำเอาฮือฮาเป็นอย่างมากค่ะในประเทศไทยเลยก็ว่าได้หลังจากที่มียูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างแม่หญิงลีนะคะหรือว่าพระมหาเทวีเจ้านี่แหละได้มีการเข้าพิธีวิวาห์กับเจ้าหลวงตูนนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองค่ะล่าสุดนะคะผู้ชมขาแม่หญิงลีเนี่ยก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดผ่านทางเพจ Facebook ที่ชื่อว่าเพจ วี เนี่ยนะคะมีการเปิดใจเล่าเรื่องราวในการเข้าคืนห้องหอหรือว่าเรือนหอครั้งแรกกับเจ้าหลวงตูนผู้เป็นสามีนี่แหละให้แฟนๆที่ติดตามนะคะได้มีการเข้ามาถามไถ่แล้วก็เข้ามาฟังกันแบบสดๆฮาๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งตัวแม่หญิงลีเองนะคะที่ถูกแฟนๆถามเนี่ยถึงชีวิตหลังแต่งงานเออบอกว่าแม่ช่วยรีวิวให้หน่อยสิชีวิตหลังแต่งงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างเธอก็บอกนะคะว่าตั้งแต่แต่งงานไปนะคะลูกขาชีวิตหลังแต่งงานนี่นะคะโอ้ย ต้องหนีไปนอนกับแม่แล้วก็มีการหัวเราะนะเออต้องหนีไปนอนกับแม่แล้วค่ะเพราะว่า เธอเนี่ยบอกว่ารับไม่ได้กับอารมณ์เจ้าหลวงนะคุณผู้ชมขาอารมณ์เจ้าหลวงเนี่ยแปรปรวนซะเหลือเกินเออเจ็บจุดๆๆค่ะเออพร้อมกับมีการหัวเราะนะคุณผู้ชมขาแล้วก็ต้องเก็บไว้ให้อีกคนนึงค่ะเธอบอกนะว่าต้องเก็บไว้ให้อีกคนนึงเราจะใช้งานหนักไม่ได้ค่ะหรือว่าเราจะใช้งานกับคนที่เรารักไม่ได้เราต้องมีสองคนเท่านั้นนะน้องนะเออเขาได้พูดแบบนี้นะคะในด้านของอีทิปค่ะคุณผู้ชมก็มีการแซวแม่หญิงลีนะคะบอกว่าอ้าวแล้วแม่แล้วข่าวเช้าที่แต่งมาได้สองวันเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเจ้าบ่าวเนี่ยเออเปลี่ยนใหม่อีกแล้วหรอแบบว่าข่าวลือมาบอกว่าสองวันจะเปลี่ยนอีกแล้วหรอซึ่งแม่หญิงลีค่ะก็ได้มีการตอบกลับแบบทันทีนะคะบอกว่าก็เปลี่ยนไปเลยสิคะแล้วก็มีการหัวเราะค่ะคุณผู้ชมพระมหาเทวีเจ้าเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนคู่อีกแล้วนะคะแต่ไม่ใช่คอนเทนต์สิเออก็แต่งไปแล้วจริงๆอ่ะน้องนะโอ้จริงๆค่ะคือทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแม่หญิงลีแต่งเพราะคอนเทนต์หรือเปล่าเปล่าจ้าเขาแต่งไปแล้วจริงๆแต่ว่าจะมีอีกรอบนึงเออมันเป็นยังไงนะคะผู้ชมเขาบอกว่าแล้วเขาก็ขำนะบอกว่าจะแต่งจะแต่งอีกรอบนึงทีนี้ค่ะเขาบอกว่า รักเราถึงจะมีผัวสองคนไงคะเออต้องแต่งอีกรอบนึงเอาอะไรมาโป๊ะคะหญิงผู้ชายเขาเลือกแล้วก็รอบนี้นะคะขอแต่งเป็นเอ่อมิสอิสลามแม่ก็แล้วกันอยากเป็นเจ้าสาวอิสลามนะถ้าแต่งรอบสองนะคะนอกจากนี้ค่ะทางด้านของอีทิปใช่ไหมคะก็มีการถามต่อนะคะว่าที่พูดมาจริงเหรือคะแม่แม่หญิงลีก็บอกค่ะว่า เออก็จริงสิคะไม่ได้แกงผู้ชายมาให้เลือกก็จัดไปสิคะอีหญิงโอ้ยตั้งแต่แต่งงานมาเนี่ยกับคนไทยคนพุทธเนี่ยจุดๆๆบวมมากไม่รู้หมอทำหรือผู้ชายทำเจ็บจุดๆๆค่ะแล้วก็มีการหัวเราะตามสไตล์แม่หญิงลีนะคะคุณผู้ชมขาแม่บอกว่าหน้าผากเนี่ยยังบวมไม่เท่าจุดๆๆเลยค่ะวาซานเออถึงกับขั้นต้องหนักมากถึงกับขั้นต้องไปนอนกับคุณแม่เลยทีเดียวค่ะสำหรับแม่หญิงลีนะคะส่งท้ายกันที่แม่หญิงลีค่ะบอกว่าขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยที่เรียกได้ว่าเอ่อตัดต่อภาพเพราะว่าคนที่ไม่ได้ไปงานใช่ไหมคะอย่างเอ่อท่านพระมหาไพวันก็ได้มีการตัดต่อภาพด้วยอะไรด้วยเขาได้มีการตัดต่อภาพมาร่วมงานกับพระมหาเทวีเจ้าเขาบอกว่าไม่มีอะไรซึ้งใจไปมากกว่างานงานนี้อีกแล้วนะคะขอขอบคุณทุกคำอวยพรขอบคุณทุกคอมเมนต์ทำให้หญิงลีมีความสุขแล้วก็เจ้าหลวงเนี่ยไม่รู้นะคะว่าเขาจะมีความสุขไหมแต่สำหรับอีฉันมีความสุขมากแต่งงานจริงสิคะไม่ใช่คอนเทนต์เอออันนี้ก็เป็นคำพูดของแม่หญิงลีนะที่ได้มีการออกมา ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามเพจนะคะแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาอวยพรให้กับแม่นะคะเรียกได้ว่างานนี้ปังนะน้องนะเอาอะไรมาต้านก็ไม่อยู่แล้วนะจ๊ะแม่หญิงลีไม่โสดแล้วจ้าเออไม่ใช่เล่นๆนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม
แต่แต่งงานมาเนี่ยนะคะ
แม่รู้สึกยังไงบ้าง
ชีวิต ชีวิตหลังแต่งงาน โอ้ยนะคะ ต้องหนีไปนอนกับแม่ค่ะ
เพราะว่า
นะคะ เพราะว่า
เจ้าหลวง
โอ้ยรับไม่ได้กับอารมณ์ของเจ้าหลวงค่ะ
ทำงานหนัก เพราะว่าอารมณ์ยังไง
เออ โอ้ยอารมณ์ปวดแปรเหลือเกิน
เจ็บปี
เจ็บปี
เออเจ็บปิ๊ค่ะ
เจ็บปี <laughs> เออไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ
เออ
เมื่อคืนโดน บิใช่เออ
เออ โอ้ย โดนเยี่ยมเยี่ยมเหรอ โอ้ยนะคะ เออ นะคะ ต้องเก็บปิ๊ไว้อีกคนหนึ่งค่ะเอ
ว้าย
อ
เก็บ
คนไหนอ่ะ
เออคนไหนอ่ะ
คนไหนอ่ะ เออ นะคะหนึ่งหมื่นสองพันคนมาเร็วมากนะคะ เก็บต้องเก็บปิ๊ไว้ให้อีกคนหนึ่งนะคะ
ก็คือใครล่ะ
เราจะใช้งานหนักไม่ได้ค่ะ หรือว่าเราจะใช้กับคนที่เรารักไม่ได้
รักคนมีสอง
สวยมาก
เอ อ รักเราต้องมีสองคนเท่านั้น
ไม่ใช่สองคนสามคนไหมอ่ะ
ไม่ของกูมีแค่สองคน
ก็คือใครแม่กับใครเจ้าหลวงตูนหรือว่าใครล่ะ
เออ นะคะ โอ้ ย หาใช้เจ้าหลวงคนนั้นไม่
วาย
เอ อ
ข่าวเช้า
ข่าวเช้าแล้วเพิ่งแต่งงานได้
เออ
ได้ผ่านไปได้สองวันจะเปลี่ยนเจ้าบ่าวจะแต่งใหม่อีกแล้วเหรอ
เออ
วาย
ก็เปลี่ยนไปเลยสิคะ
แม่เล่งอยู่
เออ
แรงมาก
เนาะ
เออ
เล่งอยู่นะ
นะคะ พระมหาเทวีเจ้ากำลังจะเปลี่ยนคู่อีกแล้วนะคะ
วาย
ประกาศเลยเหรอ
ประกาศเลยเหรอแม่
แม่หนูอุตส่าห์บอกเขาว่าแม่แต่งงานเรื่องจริงไม่ใช่คอนเทนต์นะ
โอ้ย นะคะไม่ใช่คอนเทนต์สิเขาแต่งไปแล้วจริง
แต่งงาน
แล้ว
เออ แต่จะมีอีกรอบหนึ่ง
วาย
ก็คือรักคนมีสองคนไปถึงมี